กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมในเกม Genshin Impact กันนั่นเองนะในวันนี้นะครับผมก็จะมา about ของหมอเป่ยสุกันนั่นเองนะครับผมซึ่งการ about ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับตัวของเป่ยสุที่ผมอาจจะไม่ได้พูดใน พี วี ของหมอเป่ยสุไปนั่นเองนะครับผมซึ่งการ about ตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องต่างๆที่เราจะพูดถึงหมอไปนั่นเองนะซึ่งการพูดตรงนี้นะครับอาจจะเป็นส่วนหลักๆในการที่ช่วยให้คุณตัดสินใจว่าคุณจะเปิดหมอ Baizhu มาดีไหมเลยนั่นเองนะครับผมเอาล่ะไปเริ่มกันเลยนะ about เรื่องแรกที่ผมจะพูดเกี่ยวกับหมอไปนะครับก็คือเป็นหน้าที่ของหมอไปนั่นเองนะซึ่งหน้าที่ของหมอไปภายในทีมนะครับมันมีหน้าที่เยอะมากแต่ผมจะขอหยิบยกหน้าที่หลักๆมาสามหน้าที่ละกันนั่นเองนะก็คือจะเป็นในส่วนของ Driver Healer และ Buffer นั่นเองนะครับผมซึ่งหน้าที่ Driver ของหมอนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอาหมอไปเล่นในทีมที่แปะน้ำบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นทีม Hyperbloom ที่เราใส่เป็นนายน้อยหรือเย่หลันไปนะครับทีมพวกนั้นเนี่ยหมอสามารถไดได้ไหมสามารถไดได้ครับแต่มันไม่สามารถเท่านาฮิดะได้ทำให้มันมีโอกาสสูงมากๆที่ปฏิกิริยาน้ำมันจะนำปฏิกิริยาไม้ทำให้บูมที่ได้เนี่ยมัน drop น้อยลงแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปเล่นในทีมที่เราสามารถใส่ไปสองไม้ได้อย่างเช่นทีมนินรูนะครับที่เราอาจจะใส่เป็นหมอไปแล้วก็ตัวไม้หนึ่งตัวแล้วก็ตัวน้ำสองตัวพวกนั้นเนี่ยครับอาจจะทำให้หมอเนี่ยสามารถทำหน้าที่ driver ได้นั่นเองนะครับผมในหน้าที่ driver เนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นในทีมที่มีการแปะปฏิกิริยาน้ำทีๆและในทีมนั้นเนี่ยดันมีแค่หมอเป็นตัว driver ตัวเดียวเนี่ยเกรดของหมอเนี่ยครับไม่สามารถสู้ได้เลยนั่นเองนะในหน้าที่ driver ของหมอนะครับผมมองว่าถ้าเกิดว่าเป็นทีมที่ใส่ไปสองไม้อาจจะทำได้ดีนั่นเองนะครับผมในส่วนหน้าที่ healer ของหมอนะครับหมอเนี่ยเป็นตัวละครที่ heal แรงมากเลยนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็น skill E หรือ ulti ของหมอนะครับมีการ heal ที่ค่อนข้างที่จะแรงมากถ้าเทียบการ heal ของหมอแล้วเนี่ยครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เอาหมอมาได้นะครับการ heal ของหมอถือว่าอยู่ในเกณฑ์เดียวกับอาโคโคมิเลยนั่นเองนะครับผมการ heal ของหมอเนี่ยพอๆกับโคโคมิแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาโคโคมิมาได้นะครับโคโคมิจะ heal แรงกว่าหมอมากๆเลยนั่นเองนะซึ่งในหน้าที่ healer ของหมอนะครับมันจะมีข้อดีคือมันสามารถแถมโล่มาให้เราด้วยซึ่งโล่ของหมอตรงนั้นนะครับมันมีข้อดีสองอย่างเลยนะหนึ่งก็คือสามารถช่วยลด damage ส่วนหนึ่งได้เลยนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น damage จากอะไรเนี่ยก็สามารถลดได้ไปส่วนหนึ่งถึงมันจะไม่เยอะมากอาจจะอยู่ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย แต่ว่ามันก็ยังสามารถช่วยให้เรา save หรือการตายได้ และข้อดีอย่างที่สองของโล่นะครับก็คือมันสามารถกันกระเด็นให้เราได้นั่นเองนะในด้านการเป็น healer ของหมอนะครับผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนั่นเองนะครับผมมีการ heal ที่แรงและก็มีโล่ให้แถมให้เรานั่นเองนะ ต่อมานะครับก็คือเป็นเรื่องการ buff ของหมอนั่นเองนะหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่า buff ของหมอเนี่ยมันต้องโกงมากแน่ๆเลยเพราะว่าเราเห็นเปอร์เซ็นต์นะมันขึ้นไปเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าเปอร์เซ็นต์มันให้เยอะมากๆมันน่าจะแจกโบนัสให้เราเยอะแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับมันไม่ได้ให้เยอะขนาดนั้นนั่นเองนะมันจะทำให้ damage ที่ทำปฏิกิริยาหรือว่า buff พวกนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็ buff แรงนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในทีมอย่างพวกแอคเวทหรือคิวเคนเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจขนาดนั้นก็ได้นั่นเองนะเพราะว่าทีมพวกนั้นเนี่ยมันไม่ได้อ่ารับ buff อย่างคุ้มค่าสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมในส่วนการ buff ของหมอเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการ buff ที่ดีครับแต่ว่ามันจะมีทีมที่ buff ได้ดีก็คือจะเป็นพวกทีม Hyperbloom พวกเบอร์เจียนหรือว่า ทีมที่เกี่ยวกับปฏิกิริยาบูมนั่นเองนะแต่ในทีม Aggravate หรือ Spear พวกนั้นเนี่ย buff ตรงนี้นะครับมันไม่ค่อยได้ให้อะไรเยอะสักเท่าไหร่เลยนั่นเองนะ about ของหมอข้อต่อมานะครับก็คือ buff ของหมอนะครับเป็น buff ที่ต้องเน้นปฏิกิริยาเท่านั้นนั่นเองนะครับผมคือ buff ของหมอเนี่ยหลายๆ คนอาจจะคิดว่ามันจะทำให้เราแรงทุกฮิตคือความเป็นจริงแล้วครับมันไม่ใช่ มันจะทำให้แรงเฉพาะฮิตที่ทำปฏิกิริยา ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นทีมบูมเนี่ยเราสามารถทำปฏิกิริยาได้อยู่แล้ว ถ้าเราจัดการระยะเวลาหรือควบคุมระยะเวลาของ buff ได้ดีๆเนี่ยเราอาจจะทำให้ตัวที่ทำ damage เนี่ยได้ buff ของหมออามี uptime ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นทีมปฏิกิริยาบูมที่ได้ buff uptime ของหมอ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะทำให้ damage ที่ออกมาทุกฮิตเนี่ยมันแรงขึ้นทุกฮิตเลยนั่นเองนะครับผมทำให้ปฏิกิริยาบูม hyper bloom burgeon หรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันจะได้รับ buff ของหมอคุ้มค่ามากๆเลยนั่นเองนะ แต่กลับกันในปฏิกิริยา Aggravate Spear พวกนี้นะครับมันไม่ได้ขนาดนั้น ซึ่งในปฏิกิริยาพวกนั้นเนี่ยครับ damage ที่มันจะติด reaction เนี่ยมันมี ไอ ซี ดี ทำให้บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่มันมี ไอ ซี ดี อย่างเช่นยาเอะนะครับมันอาจจะได้รับ buff ของหมอไม่คุ้มสักเท่าไหร่ และที่สำคัญนะครับ buff ของหมอในปฏิกิริยาพวกนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงมากจนขนาดว่าเราต้องได้รับ buff ตลอดเวลานั่นเองนะครับผมก็คือในทีมพวก Aggravate หรือ Spear เนี่ยครับ buff ของหมอเนี่ยเราอย่าไปได้คาดหวังมันมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะคือ buff ของหมอนะครับมันจะทำให้แรงเฉพาะฮิตที่มันทำปฏิกิริยา แต่พวกเซตลมหรือว่า buff ของจงลี่นะครับมันแรงทุกฮิตนั่นเองนะทำให้ถ้าเกิดว่าเป็นในทีมพวกนั้นเนี่ยการใส่เซตลมไปหรือว่าใส่จงลี่ไปเนี่ยมันอาจจะดีกว่านั่นเองนะครับผมดังนั้นในทีมพวกนั้นเนี่ยครับเราอย่าไปคิดว่าเราต้องได้รับ buff หมอเสมอไปนั่นเองนะ ให้มองว่าถือว่าเป็น option เสริมในการ buff damage ให้แรงขึ้นกันแล้วกัน about ข้อต่อมาของหมอนะครับก็คือหมอเนี่ยมาแก้ปัญหาให้ไซโน่ได้ขนาดไหน คือหลังที่เรารู้ครับไซโน่เนี่ยมันมีปัญหากับตัวทุกตัวในเกมเลยนั่นเองนะเพราะว่าด้วยความที่ ulti ของไซโน่เนี่ยมันกินระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานมาก และที่สำคัญเนี่ยครับไซโน่เป็นตัวละครที่ไม่สามารถสลับออกได้กลางคันระหว่างที่เรา ulti ทำให้ถ้าเกิดว่าเราไปเจอมอนหลายๆ wave เนี่ยและเราไม่สามารถแปะไม้ได้เนี่ยมันจะทำให้ damage ของตัวไซโนเบาลงไปมากเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งหมอนะครับสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ให้ไซโนได้พอดีเลยนั่นเองนะก็คือในด้านปัญหาของการเจอมอนหลายๆ wave เนี่ยครับหมอเนี่ยมาแก้ปัญหาให้ไซโนได้ ถึงจะแก้ปัญหาให้ไซโนตรงนั้นได้นะครับ แต่หมอกับไซโนเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาด้านพลังงานในทีม เพราะว่าตัวของหมอนะครับในทีมไซโนเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เอาหมอมาอยู่อ่า on field เลย เราอาจจะมีการใช้ skill ธาตุของหมอและ ulti ของหมอแค่นั้นนะครับ มันไม่ได้ให้หมอมายืนรับ particle เข้าตัวเยอะๆ เลยทำให้มันมีโอกาสอย่างมากที่มันจะเกิดปัญหาด้านพลังงานกับหมอนั่นเองนะ หมอเนี่ยมาแก้ปัญหาให้ไซโนในด้านการเจอมอนหลาย ๆ wave และมี buff และก็เป็นตัว defensive ให้ในตัว คือหมอเนี่ยมันเหมือนเกิดมาเพื่ออยู่กับไซโนแต่การอยู่กับไซโนตรงนั้นนะครับอาจจะมีปัญหาด้านพลังงานพอสมควรเลยนั่นเองนะ ต้องรอดูเล่นจริงเท่านั้นว่าปัญหาด้านพลังงานของหมอกับไซโนเนี่ยมันจะมีขนาดไหน ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมในส่วนที่หมอมาแก้ปัญหาให้ไซโน About ข้อต่อมานะครับก็คือเป็นด้านอาวุธและ artifact ของหมอนั่นเองนะครับผมในส่วนอาวุธของหมอเนี่ยหมอเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมมองว่าดีในด้านอาวุธเลยนะ เพราะว่าอาวุธของหมอเนี่ยครับเราสามารถใช้อาวุธสายฟรีใส่ให้หมอแล้วมันดีมากๆได้เลยนั่นเองนะครับผมอย่างเช่น Prototype Ember หรือฮาคุชินลิงเนี่ยครับก็สามารถใส่ได้ซึ่งอาวุธพวกนั้นเนี่ยครับมันเป็นอาวุธที่เราสามารถ craft ได้พอดี สามารถใช้อาวุธ craft ฟรีและมันได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆ อาจจะดีกว่า ห้า ดาวประจำตัวเสียด้วยนั่นเองนะในส่วนนี้นะผมมองว่าดีกว่า ห้า ดาวประจำตัวแน่นอนนะครับเพราะว่า ห้า ดาวประจำตัวเนี่ยมันแทบไม่มีประโยชน์กับทีมเลยมันมีแค่ประโยชน์กับหมอคนเดียวเลยนั่นเองนะซึ่งประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยมันก็มีสิ่งที่เรียกว่า Prototype Ember มาทดแทนได้อยู่แล้วครับทำให้อาวุธของหมอเนี่ยเราไปใส่อาวุธ craft อาจจะดูดีกว่าใส่ประจำตัวเสียด้วยนั่นเองนะครับผมในด้าน artifact ของหมอนะครับหมอเป็นตัวละครที่ไม่เรื่องมากด้าน artifact เลย artifact ของหมอเนี่ยคุณจะไม่ใส่เซต artifact ก็ได้แค่ทำ stat ให้มันถึงก็สามารถทำได้นั่นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ต้องการให้หมอ maximize เนี่ยอาจจะต้องไปฟาร์มเซตมาก็ฟาร์มเซตมาเนี่ยครับมันไม่ได้ยุ่งยากเหมือนตัวอื่นที่เราต้องมาหาออฟลองให้มันตรงเซตหรือว่าหา stat ให้มัน perfect อะครับก็คือหมอแหละเรายัดอะไรไปก็ได้เลยนั่นเองนะแค่ให้เลือดถึง ห้าหมื่น หรือว่าให้ อี อาร์ นะครับถึงในจำนวนเปอร์เซ็นต์ cap มันนั่นเองนะครับผมนี่แหละนะก็จะเป็นข้อดีของหมอในด้าน artifact และอาวุธ เรื่องต่อมานะครับก็คือเป็นการแปะธาตุของหมอ การแปะธาตุของหมอนะครับหมอเนี่ยเป็นตัวละครที่แปะธาตุได้ตามมาตรฐานตัวสี่ดาวเสียด้วยซ้ำเลยนั่นเองนะครับผมการแปะธาตุของหมอเนี่ยไม่ได้แปะดีหรือถี่ขนาดนั้น การแปะธาตุของหมอคือมันจะอยู่ที่ประมาณ หก ครั้งถึง เจ็ด ครั้งใน สิบเจ็ด วินั่นเองนะแต่จะเทียบกับตัวละครอย่าง เอ็ม ซี หรือตัวละครอย่างอ่าโคเล่เนี่ยครับตัวพวกนั้นเนี่ยอาจจะแปะถี่กว่าหมอเสียด้วยซ้ำนั่นเองนะแต่ข้อดีของหมอนะครับก็คือหมอเนี่ยไม่ได้เป็นอ่า Cycle Impact นั่นเองนะไม่ได้เป็นการแปะวงอยู่กลมๆกลาง map เหมือนตัวละครพวกนั้นทำให้ข้อดีของหมอเนี่ยก็คือสามารถตามตัวเราได้แต่การแปะธาตุของหมอนะครับเทียบกับนาฮิดะเนี่ยมันเทียบกันไม่ติดเลยนั่นเองนะครับผมนี่แหละนะก็คือจะเป็นในการแปะธาตุของหมอก็คือจะแปะอยู่ที่มาตรฐานตัวสี่ดาวเลยนั่นเองนะครับผม About ข้อต่อมาของหมอนะครับก็คือเราจะเปิดหมอหรือนาฮิดะดี ซึ่งตรงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะมีความลังเลอยู่ว่าเราจะเปิดนาฮิดะหรือข้ามไปเปิดหมอดี ตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการความเก่งมากๆ ไปกับหลายๆ ทีมและดี มี performance ที่สูง เป็น meta ที่น่าจะไม่มีวันตก meta และความคุ้มค่าเนี่ยสูงมากๆ ผมแนะนำให้กดนาฮิดะทำไมนาฮิดะเนี่ยครับเป็นตัวละครที่ดีกว่าหมอหนึ่งในด้านการแปะธาตุการแปะธาตุนาฮิดะนะครับมีการแปะธาตุที่หนามากทำให้เราสามารถไปเล่นได้ในหลาย ๆ ทีมได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทีมบูมเบอร์เจียนอะไรพวกนี้นะสามารถเอานาฮิดะยัดไปได้เลย ไม่ต้องกังวลเลยนั่นเองนะครับผมอย่างที่ สอง ก็คือนาฮิดะมี damage damage ของนาฮิดะนะครับแรงมากๆเลยนั่นเองนะ เรื่องต่อมาก็คือตัวอย่างนาฮิดะนะครับมีการแปะ uptime อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้ในการแปะธาตุของนาฮิดะเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่าเราจะแปะคาดเคลื่อนหรืออะไรเลยนั่นเองนะครับผมการแปะธาตุของนาฮิดะก็ตามตัว และที่สำคัญนะครับนาฮิดะเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ให้กับตัวธาตุไม้ได้หลาย ๆ ตัวเลยนั่นเองนะถ้าเกิดว่าคุณต้องการความเก่งมากๆเดี๋ยวกดนาฮิดะดีกว่า แต่หมอเนี่ยครับจะมีข้อดีคืออาจจะ ไม่ได้ดีเท่านาฮิดะก็ได้ ผมมองว่านาฮิดะเนี่ยเก่งกว่าหมอแน่นอนนะครับ แต่หมอมีข้อดีกว่านาฮิดะคือ หนึ่ง ไม่แพ้มอนหลายๆ wave สองเนี่ยครับเป็นตัว defensive ที่มีความครบเครื่องในตัวเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการ heal การโล่หรือการ buff เนี่ยมีให้ครบเลยนั่นเองนะครับผมเรื่องที่สองก็คือการ buff ของหมอ การ buff ของหมอเนี่ยผมมองว่าเป็น buff ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่ายิ่งในปัจจุบันเนี่ยครับมีการแจก อี เอ็ม ที่ทะลุ หนึ่งพัน แน่นอนนะครับหรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้ อี เอ็ม เกิน หนึ่งพัน มาทำให้ damage จาก อี เอ็ม ตรงนั้นเนี่ยมันเพิ่มได้ไม่เยอะแต่หมอเนี่ยมา boost damage ตรงนั้นให้ได้เยอะพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยครับหมอเนี่ยเป็นตัวละครที่อาจจะไม่ได้ใช้ของเยอะเท่านาฮิดะเสียเท่าไหร่เลยนั่นเองนะ ดังนั้นถ้าแนะนำจริงๆนะครับผมแนะนำให้กดนาฮิดะมากกว่าหมอนั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ต้องการความสะดวกสบายในการเล่นมี Quality of Life ที่ค่อนข้างดีหรือเน้นสำรวจโลกนะครับคุณก็อาจจะเปิดหมอก็ได้นั่นเองนะเพราะว่าหมอเนี่ยมันจะมีข้อดีกว่านาฮิดะคือมันเล่นง่ายมันสะดวกและมันเป็นตัวละครที่มันไปได้ในทุกคอนเทนต์เลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะในส่วนด้านที่เราจะเปิดนาฮิดะหรือเปิดหมอดี ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการตัวไม้เก่งๆนะผมแนะนำให้เปิดนาฮิดะดีกว่านั่นเองนะเหมือนหมีนะครับมันเก้งหมอเลยนั่นเองนะก็คือเอาตัว bug ธาตุไม้นะครับมาใส่ก่อนหมอนั่นเองนะ ดังนั้นถ้าใครต้องการจะเปิดหมอนะครับไม่ต้องกังวลว่าหมอจะไม่เก่งเรากดนาฮิดะมาแทนหมอดีกว่า ก็คือถ้าเกิดว่าคุณอวยหมอเนี่ยคุณกดไปเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ผมด้วยล่ะขอบคุณที่รับดูรับชมจนจบนะครับผมขอบคุณครับ